อากาสบายเลยเพราะไม่ไีนอนเลยเอฟซีเพราะถูกชาเนาะงดีต้นหอมก็สูงทรงน้องติ้งชนะเราทุกคนเนาะอากาศวันนี้สดชื่นดีเาทุกคนเนาะมานั่งอ่าหับเอาแสงยูวีได้หนึ่งนะทุกคนเนะเาะตอนนี้ติ้งจะพาทุกคนไปวิ่งข้ามมูเนาะเป็นมูที่ว่าอ่าเข้าเห็นนักเดสมัยอันประทุนเพลทุกคนบ่ได้นัดเจอกันเนาะเพราะว่าติ้งมายูวีแต่อายุเป๊ปีแล้วนี่ก็นนัดเจอมูคูเนาะ ชัน้นไล่ก็จะสร้างครอบสร้างขวามีลูกมีเตามาเลยทุกคนเนาะแต่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิง่งมูแต่ละคนละกันก็ตื่นเต้นเนาะก็ดีใจแม้ว่าไล่ปีสม้มก่อนที่ว่าเ่ะว่าได้เจอกันนะทุกคนเนาะมูคูก็อยู่งรืง่องอภัยแหละแต่ว่า,ขาเขาจะก็หักเพลงติ้งเนาะเทิง่าติ้งจะบหวเม็ดนันคนเกิดอยู่นี่เนาะก็อมูคูอยู่นี่ก็อหักเพลงตอนที่มายุ่งทำอิดนะทุกคนแม้ว่าที่อายละกัไปโรงเรียนก็บป่มีมูเนาะ จะมีไล่คนเข้าใจเนาะก็ฮู้สึกเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนต่างถิ่นลราเขาก็มาอยู่ต่างแข้งเนาะทุกคนเนาะโมมีมูโมมีคูลเราว่าเขาเจ้าพายามปรับโตเข้าห้าติ้งแล้วกันจิ้งเก็บว่าจะได้สนิทเข้าเจ้าได้กับประมาณใช้เวลากับประมาณก็หนึ่งปีนะทุกคนเนาะที่ว่าสนิทกันละกันไปย่างก็ไปน้ำการแบบตอนน้อยจะไปอันเก็บคักคักน้อยจะซื้อนะเนาะแล้วก็ไปห้ากินเที่ยวอัน เขตปลาเขตย่างเนี่ยซีนานะกลางไฮกลางนาเนาอกจาเขาจะเอาส่วนทิ้งไปทิ้งก็ไปนำเนาะเจ้าได้กว่าตอนที่ร้านที่ยแล้วก็มีบางคนที่ว่าออกเนาะออกมาสร้างครอบครัวจังซีฮานะเนาะมันก็อันเศรษฐกิจมันกับต่างกันแตอย่างถ้าหนักครอบครัวก็ต่างกันเนาะมูลแต่ละคนท่านำบุคือกันบางคนก็ไปเฮี่ยงโตก็ได้ดีเนั่นคนเนาะกลับมาก็เห็ุเรื่องเหตุการณ์หน้าที่การงานก็ดีบางคนก็ อ่าบ่ได้เฮ็ดเวียกให้การบางคนก็ค้าคายธรรมดาทั่วไปทุกคนเนาะอืมแล้วก็ทําอีดว่าจะจะนัดเจอกันแม่นตั้งแต่ปีแล้วทุกคนเนาะแต่บ่เกิดจักเทื่อเพราะว่ามีหลายคนไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างอ่าบอนแดแล้วก็มีหมู่ที่ว่าเพิ่นไปสร้างครอบครัวอยู่ต่างประเทศก็มีเนาะนี้เพิ่นกลับมาแล้วก็เฮาก็หาโอกาสนี้เพราะว่าหมู่เพิ่นหมู่อยู่ไกลดแปลว่าสวเพิ่นจะได้มาก็มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ก็ตงเป็นโอกาสที่ดีขนาดจึงมาได้มารเนาะสละเวลามาฮอดเทิรนี่เขาก็จะเมือจะเมือยำเมือยำมูคูเนาะเดี๋ยวจะเมือให้เบิรงว่ามีไพ่เดแล้วก็จะก็มีเรื่องหนึ่งทุกคนเนาะมูคู่หนึ่งขนาดอ่าตอนนั้นเป็นติ้งเป็นหพวหน้าห้องเนาะทุกคนเนาะเพิ่นเข้าห้องเดียวกันทะเลแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเป็นอ่ะติงจืดไดมัเป็นอ่ามอซีเนาะทุกคนเนาะมอซีเข้าแห่งนำการระดับวันนี้ครันสบายใจเลเรื่องครอบครัวทุกคนเนาะ ส่วนคาดเคลื่อนแล้วก็บว่มีเงินส่งเงินส่งเทียขนาดแต่ว่าตอนนะั้นท่านเก็บเงินของว่ามีกับ,บ,กบ,บ,กบ,บว่ามีน้องคนอีกอยางก็เลยอายข้อกันดูขนาดเป็นกบประฐานคือว่าห้าเงินได้เท่อน้องว่ววววมีให้เืว่าเป็นพนักงานหรือว่าซอฟแวร์เฮตุก็เป็นโดยอายของกำลังเข้าเงินคือกันนะวันนี้ท่านอ่าพอดีท่านเก็บเงินค่าห้องนั่นถูกนนวเพิ่นท่าน่มีเงินเสียเราข้อหนังเมย์อะไรกับเมย์กับว่มีให้นะแล้วเพิ่นก็คิดไล่ย่าง สู้สนน้องมูคนนี่ก็สู้สนคือกันยามพักเวียกงาดําให้ดํานานะปิ้งกับลราเนาะจะไปอันไปจ้างคูกนาแล้วก็ไปจ้างเกี่ยวเข้านํากันแปลว่าส่วนลายแม่นะจะบริโคไออายเนาะคะันถ้าแปลว่าอ่าโรงเรียนทําเห็นเก็บเงินลายแล้วก็เฮาบ่มีเงินเสียเฮาจึงค่อยอายเนาะคะันว่า,งาเงินจ่ายโรงเรียนแต่ละมือหนาก็ซื้อข้าวต้มข้าวนมพน,นทุกคนเนาะ,ะซื้อน้ําซื้อในกินนิ้งอันจะจ้างจะเปจ้างเนาะคะ่ะตอนนั้นนัน3ชั่วโมงเกี่ยวเข้านะ ประมาณ15,000กีบ15,000กีบก็ถือว่าไล่ส้มขวานเราเนาะถ้าว่าเทียบเงินไทยก็ตอนนั้นเนาะงคุณน้องเนาะตอนนั้นสาวบ้านจะเป็นอสาวบ้านมันชือ5,000เหรีกีบเนาะตอนนั้นเนาะทุกคนเนาะก็ถชืออยู่60บ้านทุกคนเนาะง60บ้านจ่ายผมก็วักคุมวัดอาทิตย์เนาะแต่ถ้าไปว่าเหาอันจ่ายมุ่ละเล็กละน้อยขนาดกวคุมไล่แล้วก็ววเขอจดนาาุนนนเะวัี้นเราควณ ไปองเฮียนนะเวลาเราไปเราขี่รถที่เนาะแต่ว่าคันท้าว่าคือแบบว่าโซ้คาดโบกงรถหัวโบจังซี่ขนาดเนาะก็จิ้งจะเอาเราไปนําซ้อนกันไปเนาะแล้วก็ซ้อนกันมานะเราก็จะเข้าเฮียนเดี๋ยวเราก็มีแนวคิดส่วนตัวไล่ว่าะถึงจิ้งร,ระสางจะเบา,าเนาะก็เลยว่าแบบว่าเจ็บเปลี่ยนขนาะดทุกคนเนาะมีมัดเจ็บหัวเจ็บคอแล้วก็มีอาการแบบร้อนแล้วก็มีอาการแบบที่ว่าดินทับกินน่าจะ ัวมาลาย้วยอายก่็ได้เฮ็ดการแล้วก็เอาไปปัวปัวใส่ก็ก็ค่อยดีอันแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านเพิ่นบ่จื่อหมู่จื่อคู่ใดผ่านมาแม่นจะจะบ่ได้แปบว่าออกไปลิ้นหั่นน่ะจะคั่งตัวเองอยู่ในหัวเนาะเดี๋ยวนี้ท่านก็ออกไปลิ้นน้ําหมู่นําคู่แต่ว่าเพิ่นท่านลมจะบ่ค่อยแบบว่าหูดีปานใดนะทุกคนเนาะจะเป็นคนแบบบ่บ่ค่อยบ่ค่อยลอยแล้วนะท่านผห้เนาะ เราเพิ่นั่นเป็นคนงามทุกคนเป็น,นมูคุ้งติ้งมันจะอยู่บ้านงามแงี้ยนทุกคนเนาะเป็นเป็นบ้านหนึ่งอยู่ตัวอยู่ตัวแข้งล้อมถาแลยจะอยู่บ้านหนึ่งเนาะเมืองกับเมืองขึ้นลอน้อมกำถานะจะอยู่โซนเมืองนานเนาะอยู่ไกลน้อยหนึ่งเนาะใจว่าอันจะบูมว่าเจดยังกินโฮมกันเนาะทุกคนเนาะซุ่มนะเสี่ยวกันนิดหนึ่งก็อาจจะดำส้มดำแต่เนานะเป็นผู้ญหญิงเนาะกับประมาณนี้และลมักเกินประเภทนี้เนาะทำอิดว่าจะนัดเจอกัน ตั้งแต่ปีเล็กคือทิ้งว่าเลยแล้วเกิดจากเชื่อเนาะคือว่ามูผู้นี้ทันแล้วคนนั้นประทานคนนี้ประทานประพันนี้นะอันนี้ก็น่าจะบุคคลกันน่าจะบุคคลหน้าบุคตาเลยเนาะมูครูก็ประมาณสิบปลายคนเนาะทุกคนเนาะบกันลดูทุกคนเนาะนทุกปลาย DFC ติ้งมอฮอนเหือนข้องมูแล้วเนาะอันนี้เจ้าข้องเหือนซิดาวอนอานาซิปอมเนอนมูติ้งอันนี้ซสิบตุ๊บ C2 เมนูที่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องคือตำตีนเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาดว่าความปรนสุภาพเนาะตีดไก่อันนี้นะเขาต้องเขาน้ำขอนเมื้ออันกันนะอีกที่เอาฉันบอกว่าเนื้อแต่ก็ใครเขาถูกนี่แล้วเ้าตำถ้าฟ้าเราก็ซะสาแดอันนี้น้ำไปเจอกันนานไหม่ะบอกว่าเรได้อันนั้นเสรใจจมวัวจมวัวปาดว่าคุย ทายฮุบเจ้าเอ๊ะลงกันแล้วเนี่จูสามีน้องในมันจู่สาวแม่งอมท้ายในเขานี่เอาบรรยายในน้ามือกองก่ออีวาคือเได้ก็เห็นเม็ดแลวนะชูนี่อีวาคือนหลอกมาซิุ๊บาเน็มจ้างปลาองไ้ปอีก่ยเ็ดี่อากนดีวะอ ว่้าตรงตรงแต่วะันอันนั้นเห็นเห็นยูวะ่เคดเพราะนมันีม่ได้คิเรียนรเรียนเยวเ้องอหเขาเียนเข้าห้องายให้เหนียวลูกพอหัน่เมื่อนี่ตาดนะนะซูมเข้ามาจ้ะซูมเข้ามาจ้ะติตามแลนะสุมหันสูมหันอ่าซมเหนาด้แซูมสุก สุกตำเลยข้าวต้มตำเอาคิดฮอตตอนเป็นเศร้าทุกคนตอนสมัยเฮียนสมัยเฮียนมักต้มเส้นแมนต้มเส้นกินเหม็นมักสุดสี่ห้าคนในนั้นจมัวจมัวก่งของฟืนพนี้กันหลังเฉียวตัดสมเก่งอันนี้จะเห็ดเห็ดเครื่องปุงมาเผ็ดใส่จะกินหน่อยวอดยู่กาเป๊ะหน่อยวอดแล้วเนาะมีไรเรื่องลมกันพี่น้องเลย กำลังลมหมูของติงพู้นี้กำลังชื่อผาชื่อผาได้ซ่องเดือนเรวทุกคนเลยซ่องคนเราคนนีเพอย่าเมื่อกินข้าวปลาข้าเอินต้มเต้าหมูพุนนี้ทุกคนจะคล้องหัวมางย่าไม่ใชุ่ก้นี้มมมูันอยู่บ้านน้ำเงยนเนาะคนนี้ก็อยู่บ้านน้ำเงยน ข่อยมึงตัวไม่คี่บาทนะหายซังหาว่าม้าเลยหายซังดิหนูม้อเลยเต๋พี่น้องเครื่องปรุงเกือบเป็นหนัวมากเกือบเป็นหนัวใส่แล้วอันนี้เมนน้ำปูอันนี้เลยกระลมน้ำปูพี่น้องหอมสุดมักทวลวกแล้วอันนี้น้ำน้ำปานี้เป็นข้องไทยเลยทุกคน คนลาวก็มากินชุดน้ำปลาแบบนี้เนาะสุเปร์ละเนาะแบรนด์ไทยผลิตภัณฑ์ของพี่น้องทางไทยเกลือเนประเด็นก็กลืนน้ำลายแล้วแซ่บต่ำส้มนี่คาดปลาเด็นบ่แซ่บเลยอีว่าโบมีตอนกับแซ่บมาเนาะใส่ลงไปเส้นลายเอียดลายดใส่ซ้ำเลยเส่เส้อนไม่ดันป้วมบอล สนเมื่เเบป็นคนลวกว่ามันก็เป็นยังดคนมาอีกคนหนึ่งมาความล่าความทรายมีการสร้างว่าซื้ออันสาเขียวอันแยกน้ำแยกตนให้มันว่า้อเนียแยกน้ำแยกตอนจนปุุงสกัดหมดแล้ว ืิซาเขียวเมอนมันเรือตอนมเรืออะไรรุ่มีตอนนบบน้ำกดคืออีแซบสดจากลังเนอะมันีเนาะงนมาแล้วเซียวผูมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกกนเด้อกำลังนนวนัวแกำลังสีแซบเบิ้งเป็นตาแซบแทู้ปาเกทธรรมศาสตร์เด้อธรรมศาสตร์เด้อคือสิแซบเด้อมือกองบรรยาย อืมสาวติงบบเมนสาวติงตามเด้อสาวติงเปซิมเบืงเด้ออันนี้มาตกสหลายแซบหลายใสน้อยแซบน้อยเด้อพี่น้องเด้อสาของเรามาิมันกดหนอแซบกซหมึงมึงเดือบแวโอ้ยกวาชุดเรือกวาดุดเรือเราเด้อลายแซบลายใสเ เป็นนั่นไม่ได้มาคุบีบบีบบีบกระไรน่ยมนามีเนี่มนาวสดซื้อมาเป็นนั่นไม่ได้ใบหึงเนยมันแห้งเนาะขันได้มือเไม่ยางเจ้อยางเงี้ยทหเบิงเดอเบิรงเดอผุดผุดโซ่สีมือป้าเขาแต่งตัวว่างามนะฮัเบิรงเด็บมือกเสอีกสีแดงเป็นแดงบเกียนไงขีขึ้นมาเตมเง้หือน๋อปราแดกใส่มันในลายเด้อหั่นปาแดกใส่มันนัว สายลายเซฟลายเซฟลายเซฟนัวอันนี้กินห่ยกกาโอ้โหบ่งบรรยากาศสาเขียวสาเขียวเป็นของเธอสาไทยเป็นของอีสันสาเขียวเั็นซี่เขียวในมึงกาะโอ้ยบ้านนอกเมื่อยซะตอนนั้นจอมมากินสาเขียวไม่สองเม่อไระกินเยอะเมื่อกี้ติ๊งเงินจะมาวันนี้เราไปซื้อสาไทยกับสาเขียวกบหมูบ๊อกลามต่างยี่ปังหน้าเลยซื้อสาไทยกับสาเขียวเนาะ พูดมาหอนน้ำนั่งมันกี่สะพัดบอกว่าอันเยกนำเยกตอนมาสันเบิงเด้อาวตงโซสีมือเด้อสแซบบตัินอมาเด้อมาเียวไปังเด้อเอาาบใส่เกไปอมันให้ปะโอ้ยเบิงเด้อปแซบเด้อพี่น้องเด้อโอ้คือสิแซบคือสินัวอจกน เสียทีมันมันขาดไปอย่างหนึ่งมันขาดมักเด่นเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยอดเอากินเป็นแถเที่นี่อดเอาอดกินฮอกันกินฮอกันสักว่ากินมือสองกินมือสองอะไรมมีมือหนึ่งแร้วมาต่างหลังกูเจ็บหัวกินแซมบูรี่ได้สูงมือหลังไม่ตายเด้อเามื่อกินเบียร์เหล้าเนาะ ปกติซีมันไม่เป็นซ่ากินแล้วข้าวปกินขึ้น้าก่อนกินแล้วบนโคกงมวนแรวนวาแล้วเนาะเห่อเยจะว่าไหมพวกเปี่ยนกันแล้วมาเนียตายเลยถุยห้องเฟ้ยใครกูปดย่ห้องแล้วหอมาดขีไข้เมื่อยทำเมื่อไรกันบ้างเออเซฟสุดนะพวกถุห้องเฟกหนากูเป็น่างซ้ายเเป่งแล้วแบบคุณอาของฉันของฉัน ของฉันห้องไม้เขาประตูม,ะต <laughs> มันบ่มีตวปับอันไม้นนไม่เด็ดตู่ด็ไม้ก็ะูไม้อันเปลี่ยนเต็งถูักนกัมันมันมันบเมไรเอีนมันมาตบ่ไรสมึงน,น,นุ๊กก่อนจุดต่ำจังคือต่ำน้อยกันได้อันนั่นบมื่อไรโอ้กุตาลนะสาวเคล็อแบบออดอนะไรสุดนไนอะไรช่วขงของแดงจันตึกจีบี พร้อมป้อมจักคี่นล่ะขนกี่คนอดเกลีเกลือเะเข็มมีอย่งอีคนซานีีขึรืปุ๊ดีดีเขดีแม่เนาี๊ยะดีแมเดีวเกคนไหนเึปุ๊ก็ไหลแล้วนะคุณไีนึงความต้องรเราแบบกำลังฟอยทุกคนฟอยมูผู้นี้เนาะกลางทีดดองเดือนสิบซองมอมอแล้วมาเด้อมาเด้อความงานเด้อเชียวเิ่นมามาความงานอัเดียสี สุดลือนี่ไเขียวอ้อนไปนะเขียวอ่อนโอ้โหก็ตัวเปลี่ยนเจ้าสาวก็ไอ้นุสีแดงนุ่งแกตัวก็ต้องนุ่งซีเจดเจโอ้เป็นเจ้าสาวมันจึงงามใครเอาสีแดงใครมันมีสีแดงนะตัดจิ้มไปนะ้อวัดได้ไหมต่้งแต่กีปันนี่ยังเปลี่ยวเธอต่ำส้มคบหนึ่งคบสองอยู่แล้วแล้วเอฟซีกำลังจัดแจงอาหาร แซ่บอเด้อพี่น้องเด้อทั้แซ่บทั้งอร่อยทั้งอร่อยมาเสือมาได้ชิมเถอะมละก้าคเดียสมาเด้อเอฟซีกินซวัดวักันนอกนกันโอ้ทหนอพมีคนหนึงคนนึงจะกินส้มคนนึ่งยังเห็ดเบียยคงขาเบียยเห็ดเบี้สวยซ้ามี ผมด้มเนี่ยูายวเนรูงได้เยวยว้ยาวะยาวกว่ยาวเลยผยาวยเนี่ยิดวไปดิมื no. เอเพี yeah. oh. ้ไปเยมาวเลยยวเดี้วยเลยไมเวาเนี่เราเป็นคนสอยมากมึงแน่เท่าน่นเว้ยายผ้าวมึงนี่ เต็มคาราเบลเต็มคาาเบลเต็มคาราเบลก็นันจเต็มคาาเต็กรเลาเอกระเ้พี่ทัป้ามาขา็มันชอบกินกราเล้ง็อ่ะทพรมป็สมมจำลงลอนนีบาเตรนมระเล้งป้ารสซบไปจเด็ส้มเผ็ดนวเข็มอ่ะ ไก่มาเอาตัวนี้มาคือเอาเนื้ออีกทีหอนาเสบๆนับกินไก่เซ็มรุ่งเลยเฮก็อันนี้คือกัดเมนูเดียวดั้นี่ยัง่นรนได้ยังไยังวายังไงมาลรู้ว่าย่ต่ำสมย้าเมื่อยังดิสเก็ตทุกคนเซ็มมาชิมกันทุกน แสบแสบเยออ้าอันนั้นนึกข่องไ่เห็นกะอันนั้นะเออโมเดลหวานกยนเงินคือไกค่อันนั้นกาเฮที่เป็นกลิ่นสาเกเราอันจงอันก้าวถ้าเขเว้นกันหักกันเนาะเขาหักกันเนาะไม่หล่อรจูวจูไม่ล่อเาเจม่หล่อเนระเราเรื่องปรจูนเมนปรจูไม่ถึงเมนเสนเก่ารูบ้าเก่าเอนเราปจูเนา ปจูกับจตายเขตายเ่เห็นเนาะตายแล้วเขา่ตายเหรอมตายรจม่เ็ตาย่ไมาอันหิวตึงมาถ่ายไมู่้เอ็ไม่กูจะฟังเพลเต้ยมันอีกขอบก็ข้าสมนะเตยอยู่บ้านน้องโออะเตยอโย่เชีงูเอ็อยู่ในไม่แม่ไปบ้านยังอนหฟีเอมอมอืมอืออม้มออมอเขาออ จุกกินท่าแล้วจุกเด้อเต้าอันกระเขียวป้าอันโบใส่เลยอ่ะอีคุณเอาไอคุณไปน้ำไม่นั่งสะบัอันโอ้เกี่ยวตอนนั้นอ่อนไอคุณไปกระปลาเหี่ยวไปเบิร์ว่าฟังไอ้โยนไอหมากั้นใส่บอทะหลงเรื่องเอาใส่เลยคุณเน่อ่อนไปเบิร์กระปลาเหี่ยวเวิร์บนั่งแบบไอโย่นี่ก้อนไม่เห็นอันนี้ก้อนกัดมหาเมฆมหาเมฆเป้ยน้อนจะขนาดน้องจะบุ๊คเห็นโน่นเห็น ปูงูเรอางก่อนกนี้เปนเท่าก่อน้ไม่รอกดีๆช่ตั้งนิมากิมาไว้มาไ้จะจำไหมน่ะนี้กินเบียร์แก้มข้าวจับเบียร์จับเบียร์ไปอะไเนี่ยถ้าก้างเป็นนี่เราก่ก้างเบาางมนี่ยเบิร์ดเอไซเด้อ ความหักนะความหักมาแหงเดียวเดียวโอ้กำบันใหญ่ไ,ไฟโทรศัพท์เขียวมันเดียวมาเด้อมาเด้เอแอฟชีเด้อของแก้มของแก้มบ,บาทเอา,าของแก้มบ,บาทเอากระฝ้าแล้วก็ะฝ้